ก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะ วันนี้แล้วก็มาอยู่ในแมพ Cabin Crew Simulator นะฮะ แบบนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวผมขอกดเข้าไปในกดเล่นไปก่อนนะ เพราะว่าตรงนี้มันมีเสียงเพลงนะ มันอาจจะติดลิขสิทธิ์ได้นะ เป็นแมปเกี่ยวกับอะไรนะฮะ มันเป็นแมปที่ให้เรานะฮะสวมบทบาทเป็นแอร์โฮสเตสเหรอแต่ผมไม่ค่อยรู้ศัพท์ของเออสายการบินนะ แต่ว่าเอาประมาณนั่นแหละเป็นแอร์โฮสเตสแล้วกันนะ เรานะจะต้องสวมบทบาทเป็นแอร์โฮสเตสในสายการบินของเราเองนะฮะ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าทำไมนะฮะ เราเป็นเจ้าของสายการบินแต่ต้องเป็นแอร์โฮสเตสซะงั้นนะ และเราก็ต้องทำหน้าที่ต่างๆของลูกเรือบนเครื่องบินแปลว่าเสิร์ฟน้ำเสิร์ฟอาหารให้ผู้โดยสาร หรือว่าถ้าเกิดเครื่องบินมันประสบปัญหาอะไรมาเนี่ยเราก็ต้องเออดูแลผู้โดยสารอะไรประมาณนี้นะฮะ นั่นคือหน้าที่ของเรานั่นเองนะ จบการบินแต่ละรอบนะฮะเราก็จะได้เงินมานั่นเองนะ ซึ่งก็ดูจากซ้ายล่างนะฮะ เราก็สามารถเอาเงินนี้ไปซื้อเครื่องบินใหม่ได้ ไปซื้อเส้นทางการบินใหม่ ไปซื้อผู้ช่วยใหม่ แล้วก็ไปซื้อนักบินใหม่ก็ได้นะประมาณนี้ แต่ว่าผมก็ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันนะทำไมเราเป็นแค่แอร์โฮสเตสนะ แต่ว่าทำไมเรามีอำนาจเยอะขนาดนี้นะแบบว่าซื้อเครื่องบินใหม่ได้ซื้อนักบินได้ โอ้โอเคช่างมันแล้วกันนะฮะ ก็แบบนี้นะครับเป็นแบบที่ค่อนข้างเปิดมานานพอสมควรแล้วนะ ก็คือเปิดมาเมื่อตั้งแต่ สองพันยี่สิบ นะฮะ ก็ตอนนี้ก็เป็น สอง ปีแล้วนะ ซึ่งก็ถือว่าค่อนข้างนานพอสมควรเลยนะ ซึ่งเมื่อก่อนนะฮะแบบนี้มันเคยขายเป็น Robux นะฮะ ขายอยู่ที่ แปดสิบ Robux นะ สามารถไปดูคลิปคชาได้ ซึ่งสมัยนั้นเนี่ยผมดูคลิปคชานะ แล้วผมก็ซื้อแบบนี้ในราคา แปดสิบ Robux สมัยนั้นนะฮะ แล้วผมก็เล่นนิดเดียวเพราะว่าเออรู้สึกเบื่อนะฮะ เล่นนิดเดียวแล้วก็ไม่กี่เดือนต่อมานะฮะ มันก็เปิดฟรีเลยนะทำให้เออไม่รู้จะเสียไปทำไมนะแปดสิบ Robux แต่ช่างมันแล้วกันนะ แล้วก็จะมาเล่นแบบนี้ให้ดูกัน แล้วก็เป็นการกึ่งๆแนะนำแมปนี้นั่นเองนะฮะว่าแบบนี้เป็นยังไงกันบ้างนะผมก็ไม่ได้เล่นอะไรเยอะนะฮะ ก็เพิ่งกลับมาเล่นเองนะ ซึ่งสมัยก่อนผมก็เล่นแค่แบบประมาณ สองสาม flight อะแล้วก็หายไปเลยนะฮะ ปัจจุบันมันจะพัฒนาขึ้นจากสมัยก่อนมากๆเลยนะ เมื่อสมัยก่อนเนี่ยมันแทบจะไม่มีอะไรเลยนะ มันแบบมีนิดเดียวเองนะ แต่ว่าสมัยนี้แบบมี game pass มีนู่นมีนี่อะไรเต็มไปหมดเลยนะ แล้วก็ล็อบบี้ของเขานะเป็นสนามบินนะฮะค่อนข้างที่จะใหญ่ขึ้นพอสมควรเลยนะฮะ มีแบบ flight meeting room อะไรประมาณนี้ด้วยนะฮะก็วิธีเล่นนะฮะง่ายๆเลยแล้วก็มากดที่จอตรงนี้นะฮะ มันจะเป็นการเริ่มทำการวางแผนการบินนะฮะว่าเราจะบินไปไหน อย่างแรกนะฮะเลือกสายการบิน ก็ผมมีสายการบินเดียวนะเป็นสายการบินผมเองนะเลือกเครื่องบินนะฮะซึ่งผมปลดล็อกมาแค่ลำนี้เองนะก็คือ Dash แปดนะฮะเป็นเครื่องบินที่จอกพอสมควรเลยนะก็ถ้าเกิดเลื่อนๆดูเนี่ยก็อีกยาวเลยนะกว่าจะเป็นเครื่องบินตันนะแล้วก็เป็นการเลือกเส้นทางการบินว่าจะบินไปไหน ซึ่งแน่นอนฮะผมเพิ่งกลับมาเล่น ผมก็จะมีเพียงแค่เส้นทางการบินแบบเดียวก็คือ อาร์ บี เอ็กซ์ ไป New York City นะ เอ็น วาย ซี นี่คือ New York City นะฮะ ให้เลือกนะว่าเราจะเอาเมนูอะไรไปเสิร์ฟบนเครื่องบินบ้าง ก็ผมก็เลือกไปแล้วนะ ก็นี่มีประมาณนี้เลยนะ ก็เป็นเมนูพื้นฐานเลยนะ โอเคก็กด select ไปนะฮะโอเคมันก็ให้ทวนอีกรอบหนึ่งเท่าแบบสายการบินนี้เครื่องบิน Dash แปด ใช่ไหม ซึ่งเงินในการจบ flight นะฮะมันจะมีการผันผวนด้วยนะ คือถ้าเกิดนักบินเราไม่เก่งเนี่ยแล้วนักบินมันแบบมัน landing แย่หรือว่ามันเกิดอุบัติเหตุบนเครื่องบินแล้วเราช่วยไม่ทันเนี่ยเราก็จะโดนหักเงินไปด้วยนะ ประมาณนี้มันก็ต้องต้องประสานกันทุกตำแหน่งนะฮะให้เราเลือกนะว่าเราจะเอานักบินคนไหนไปทำการบินเครื่องบินลำนี้ให้เราใน flight นี้นั่นเองนะฮะซึ่งผมก็ปลดล็อกมาแค่สาม สามคนตอนนี้นะสามชุดสามชุด ก็ผมก็จะเอาอันสุดท้ายเลยนะก็คือ Dash แปด Crew นะฮะเป็น นักบินของเครื่องบิน Dash แปดนะไม่รู้เหมือนกันนะว่าทำไมมันมีนักบินแยกแต่ละรุ่นด้วยแต่ว่ามันก็กากพอกันนะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะจะให้เราเลือกว่าเราจะเชิญคนไหนไปช่วยเราบ้างก็คือเราสามารถเอาคนเล่นด้วยกันเองเนี่ยไปช่วยเสิร์ฟลูกค้าด้วยกันก็ได้นะแต่ว่าถ้าเกิดเราอยากเล่นคนเดียวเราก็กด done ไปเฉยเลยก็ได้นะและจากนั้นนะฮะก็จะให้เรียกว่าเราจะผู้ช่วยคนไหนไปผมก็มีคนเดียวตอนนี้ flight หนึ่งจะใช้เงินสิบนะฮะในการจ้าง ผู้ช่วยแล้วก็จ้างมาเลยเพราะว่าผมต้องการความเร็วนะแล้วก็กด done เพื่อทำการเสร็จสิ้นการเลือกทุกอย่างนะฮะก็ไปที่ gate สองนะฮะเนี่ยคอยดูนะอันนี้ผู้โดยสารปกติดีนะผู้โดยสารยังปกติดีนี่นักบินมาละนักบินมาละกับผู้ช่วยนะเนี่ยผู้ช่วยนิ่งไปละเอากัปตันเดินงงเอาเดินงงโอ้ผู้ช่วย warp ไป warp มา โอเคฮะตอนนี้ผู้โดยสารเรามารอกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเราก็สามารถออกคำสั่งเพื่อทำการให้ผู้โดยสารเริ่มขึ้นเครื่องได้เลยนะไม่รู้เหมือนกันนะว่าทำไมเรามีอำนาจมากขนาดนี้นะทำไมแอร์โฮสเตสถึงมีอำนาจทำไมมันไม่ใช่นักบินวะเนี่ยโอเคก็อ่ะกด start boarding ไปเลยนะฮะก็ทีนี้ผู้โดยสารนะก็จะเริ่มเข้าเครื่องบินแล้วนะเราต้องเข้าไปก่อนนะเพราะว่าเราต้องไป set up สิ่งต่างๆบนเครื่องนะฮะโอเคก็เข้ามาเลยนะหวัดดีผู้ช่วยแล้วก็นักบินนะฮะปิดห้องไปเลย แล้วก็นี่ฮะอันนี้ก็จะเป็นเอ่อปุ่ม ตั้งค่าเครื่องบินนะฮะก็มีแบบว่าเปลี่ยนแสงไฟ มีแบบว่าเปิดเสียงคนพูดพูดเกี่ยวกับความปลอดภัยอะไรประมาณนี้ซึ่งเออ มันไม่มันไม่ช่วยเลยนะฮะก็คือมันพูดเกี่ยวกับความปลอดภัยนะแต่ว่าผู้โดยสารเราไม่แคร์นะฮะถึงจะเปิดหรือไม่เปิดมันก็เหมือนกันแหละให้เราฟังแก้เหงาเฉยๆนะซึ่งมันก็จะมีบอกด้วยนะว่าเราต้องทำอะไรบ้างใน stage นี้นะฮะก็เราต้องแลผู้โดยสารนะฮะเช็คผู้โดยสารแล้วก็ปิดประตูแล้วก็ปิดเอ่อประตูเก็บกระเป๋านะฮะตอนนี้ผู้โดยสารเข้าประจำที่กันหมดแล้วนะทำการปิดประตูนี้เลย โอเคปิดไปนะฮะซึ่งมันก็จะมีเสียงพูดมาด้วยนะมันมันจะขอคำสั่งทำการเอ่อไปที่รันเวย์นะแต่ว่าตอนนี้เรายังเออเรายังต้องดูแลผู้โดยสารก่อนนะยังไม่ออกคำสั่งไปแล้วกันโอเคซึ่ง ใน stage แรกนะฮะผู้โดยสารมันจะมีเครื่องหมายตกใจนะก็คือเขาเออคือเขานั่งไม่ค่อยปลอดภัยอะไรประมาณนี้นะก็เนี่ยเขานั่งแบบว่าเอนหลังอยู่นะคนอื่นเขาไม่ทำกันนะก็ให้คุยกับเขาแล้วก็เนี่ยให้เอนหลังกลับมานะเรียบร้อยก็เรียบร้อยปกติดีละเนี่ยก็ทำกับทุกคนเลยนะฮะคนนี้ไม่ใส่เข็มขัดนะฮะก็เรียบร้อยใส่เข็มขัดไปปิดประตูเออกระเป๋าให้เรียบร้อยนะฮะอย่างเรียบร้อยนะฮะส่วนผู้โดยสารก็เช็คหมดแล้วนะทุกคนปกติออกคำสั่งนะทำการไปที่รันเวย์กันเลยนะซึ่งเราสามารถกด skip ก็ได้นะแบบว่าข้ามไปเลยนะแต่ว่าได้บรรยากาศนะผมเลยให้มันเล่นแอนิเมชันในการไปวันรันเวย์เลยละกันนะโอเคก็กด push back ไปนะฮะข้างหน้าเรานะก็จะมีรถเอ่อมาช่วยเอ่อเข็นนะฮะมาช่วยดันดันเครื่องบินของเรานะฮะเนี่ย เนี่ยก็เนี่ยมันก็จะดันเครื่องบินเราไปที่รันเวย์อะไรประมาณนี้นะ เท่านี้รถก็จะไปแล้ว เพราะว่ารถไม่มีหน้าที่แล้วเนี่ยรถรถไปเรียบร้อยฮะ ที่เหลือก็เป็นหน้าที่ของนักบินฮะที่ต้องเออโอ้รถขามวยไปแล้ว ขยับเครื่องบินไปเองแล้วนะ โอเค เราจะปล่อยนักบินเขาแล้วกันนะ ปิดประตูไปให้เขาไปทำหน้าที่ของเขาเองนะ มันมีเออโทรศัพท์ตรงนี้ด้วยนะ เอาไว้ติดต่อกันในเครื่องบินมั้ง แต่ว่าไม่เคยใช้นะ ไม่รู้เหมือนกัน เกมนี้นะฮะมันมี hard mode ด้วยนะ โอ้
Flight attendants, please be seated
โอเคฮะเขาให้เราไปนั่งแล้ว เพราะว่าจะ take off นะฮะถึงรันเวย์แล้วก็โอเคกดนั่งไปเลยนะ ถ้าเกิดเราไม่นั่งเขาจะ teleport เราไปเลย โอเคก็เรียบร้อยถึงรันเวย์แล้วนะ ก็ได้เวลาเริ่ม take off นะฮะ ได้เวลา Lion Air นะฮะ คุณจะเห็นได้จากเออตอนต้นเกมนะฮะ คุณจะเห็นได้ว่านักบินผมมันโคตรกากเลยนะ ก็โอเค ตอน take off ไม่เป็นไรมากฮะ แต่ตอนลงเนี่ยเราจะได้เห็นกันนะฮะว่าจะเป็นยังไงนะ ก็กำลังทำการไต่ระดับกันอยู่นะฮะ แล้วก็รอไปเรื่อยๆนะ ตอนนี้เราไม่สามารถออกที่นั่งได้นะ เพราะว่าเครื่องบินมันกำลังไต่ระดับอยู่นะ โอเค ได้เวลาเสิร์ฟอาหารให้ลูกค้ากันนะฮะ ให้ผู้โดยสารนะ ก็แล้วก็จะมีเออรถเข็นนะฮะ รถเข็นอยู่ นี่ฮะ รถเข็นก็จะสามารถสลับได้ว่าแบบเอาน้ำหรือว่าเอาขนมนะฮะประมาณนี้ ซึ่งผู้โดยสารนะฮะก็จะมีความต้องการอยู่บนหัวนะถ้าเกิดไปเป็นโหมดปกตินะว่ามี hard mode ด้วยนะ hard mode น่าจะไม่แสดงนะว่าผู้โดยสารคนนี้อยากได้อะไรนะเขาอยากได้อาหารแล้วก็อยากได้น้ำนะฮะ แล้วก็กดที่ตัวเขาแล้วก็ถามเขาไปนะว่าอยากได้อะไร โอเค อยากกินอะไร โอเค อยากได้ bread roll ก็กด bread roll ตรงรถเข็นนะ แล้วก็กด give bread roll ไปนะ เรียบร้อย แล้วก็อยากได้น้ำเลย อยากได้ Sprite ก็กดตรงน้ำตรงนี้มานะฮะ แล้วก็กด Sprite ไป แล้วก็ give Sprite เรียบร้อยฮะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลย ก็ทำกับทุกคนเลยนะที่ต้องการนะฮะ ก็คือทั้ง flight เนี่ยเราไม่ต้องทำอะไรเลยก็ได้นะ แต่ว่าถ้าเกิดเรารีบเนี่ย แล้วก็ แย่งงานผู้ช่วยได้นะฮะ โอเคฮะ ก็เสิร์ฟเรียบร้อยนะ ก็จะใช้เวลาสักครู่นะ เพราะว่าผู้โดยสารเยอะนะฮะ ตอนนี้นักบินก็จะพูดนะฮะ แล้วก็ตอนนี้สิ่งที่ต้องทำอีกสองสิ่งนะ ก็คือการเก็บขยะนะฮะ แล้วก็เช็คผู้โดยสารว่าอยู่ในท่าที่พร้อม landing หรือเปล่านะ ก็เก็บขยะมาก่อนเลยนะ ก็จะเป็นการเก็บใส่ถุงแบบนี้นะ แล้วก็ที่เหลือนะฮะ เราก็ต้องเช็คผู้โดยสารนะฮะว่าผู้โดยสารเอออยู่ในท่าที่พร้อมลงหรือเปล่านะ ถ้าเกิดไม่พร้อมก็ให้เออคุยกับเขานะ คนนี้เออถาดไม่เก็บนะฮะ ก็ให้เก็บถาดขึ้นไป แล้วก็คนนี้คนนี้ไม่รัดเข็มขัดใช่ไหมเนี่ย โอเค ไม่รัดเข็มขัดก็รัดรัดไป โอเคฮะ ตอนนี้เราก็สามารถออกคำสั่งกับนักบินได้แล้วนะว่า เออเราจะทำการ landing ได้แล้วนะ เพราะว่าตอนนี้ทุกคนปกติเวลา Lion Air นะฮะ นี่คือการลงที่แบบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ มากนะของแบบนี้ก็เนี่ยมันก็จะค่อยๆ ค่อยๆลงนะ ซึ่งนักบินเราค่อนข้างกากนะฮะ ก็ถ้าเกิดมันเออเกิดเหตุการณ์ สะเทือนก็ไม่ต้องแปลกใจนะฮะ ก็เนี่ยมาดูกันนะว่ามันจะรอดหรือเปล่านะ ไงเป็นไงจะลงได้ไหมลงดีไหมโอเค โอเค tail strike ไปเรียบร้อยแล้วนะ <laughs> ขูดพื้นไปแล้ว โอเค ข้างหลังขูดพื้นไปนิดนึงนะ แต่ว่ายังปลอดภัยดีนะฮะ โอ้โหพออัดคลิปแล้วแบบนักบินมาดูเก่งมากเลยนะ แต่ว่าพอนอกรอบนะฮะ ตอนที่ผมไม่ได้อัดอะไรเนี่ย โอ้โห นักบินแบบลงแบบกระทบกระเทือนมากฮะ โอเค แล้วก็นักบินก็จะทำการ เอาเครื่องบินนะฮะไปเข้าจุดเดิมก็คือไปเข้าเออ ที่โหลดผู้โดยสารออกนะ แต่ว่าผมจะไม่รอเขาแล้วกันนะ ผมจะกด skip ไปเลยเพราะว่าขี้เกียจรอนะฮะ เนี่ยมันก็จะข้ามไปตรงนี้เลยนะ โอเคก็เข้าจุดโหลดผู้โดยสารลงนะฮะ มาดูกันเปลี่ยนแสงไฟหน่อยนะ เพราะว่าแสงนี้มันมืดเกินนะ โอเคก็ตอนนี้ ไอ้ตรงที่โหลดผู้โดยสารนะมันก็จะลงมานะฮะ เพื่อให้มันตรงกับประตูนะฮะ กด Open ไปนะฮะถ้าวันนี้ผู้โดยสารแล้วก็จะเริ่มออกแล้วนะ เรียบร้อยฮะ เราก็ทำการบินแบบปลอดภัยมากๆใน flight ที่เนี้ยได้มา สามร้อยเก้าสิบเก้า Skybucks นะ สามารถไปซื้อเครื่องบินไปซื้อนู่นนี่นั่นต่อได้อะไรประมาณนี้นะ โอเคก็เป็นการเสร็จการบินครั้งแรกของคลิปนี้นะฮะปกติดีแล้วนะ แล้วก็ออกไปได้เลย แล้วก็ไปเสก flight ใหม่กันนะฮะ ผมจะบินสักสอง flight แล้วกันในคลิปนี้นะ เพื่อไม่ให้คลิปมันสั้นเกินไปนะฮะ คุณจะไปเอ่อสร้าง flight ใหม่เลยก็ได้นะ หรือว่าคุณจะไปสำรวจสนามบินก็ได้นะ สนามบินมันก็จะมีอะไรให้สำรวจพอสมควรเลยนะ ก็เนี่ย ถ้าเกิดคุณดูรอบๆนะ มันก็จะมีแบบโรงแรมอยู่นู่นเลยนะ โรงแรมแล้วก็มีนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดเลยนะ แต่ว่าผมจะสร้าง flight ใหม่นะขี้เกียจสำรวจนะ โอเคก็มาดูกัน ก็เริ่มสร้าง flight ใหม่กันเลย แล้วก็ สายการบินเดิมนะ ไปบินอีกรอบหนึ่งนะ โอเค ไปที่ gate สองฮะวันนี้นักบิน โอ้โห นักบิน warp มาเลย อ่ะ จะไปไงต่อ อ้าวอ้าว warp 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 โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยว เอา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 เดินไปเลย วัดจะเข้าไปเตรียมการที่ข้างในกันนะฮะ เราจะใช้สีไฟเป็นสีขาวแทนนะ ไฟนี้เพราะว่ามันจะไม่มืดเกินนะ ซึ่งเกมนี้นะฮะ บางทีเนี่ยมันจะมีอีเวนต์พิเศษด้วยนะ แบบว่าเครื่องบินตกหลุมอากาศ หรือว่าเครื่องบินตกน้ำ เครื่องบินเอ่อตกนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดเลยนะฮะ ซึ่งมันก็จะ random เกิดมานะฮะ ไม่ใช่แบบว่าบินทุกรอบจะปลอดภัยแล้วทำให้มันก็จะค่อนข้างท้าทายผู้เล่นพอสมควรเลยนะ สามารถมาลองกันได้ในแบบนี้นะ โอเค ก็กดปิดมาเลยนะฮะ ซึ่งแบบนี้ก็มีคนขอมาให้เล่นด้วยนะ ผมเลยเออมาเล่นนะฮะ มันไม่มีแม้แต่ว่ามอนิเตอร์เลยเนี่ย มัน มันดับทุกจอเลย แต่ว่ากัปตันก็ยังขับได้ Amazing เครื่องบินมันเดินหน้าไปโดยที่กัปตันไม่จับไอ้แฮนด์นี้ด้วยนะ เริ่มทำการ take off อีกรอบหนึ่งกลับไปที่สนามบิน อาร์ บี เอ็กซ์ กันนะฮะ จากนิวยอร์กกลับไป อาร์ บี เอ็กซ์ โอ้โอ้เริ่มสั่น seat มันสั่น seat โอเค ตอนนี้เครื่องบินของเราก็กำลังทำการวางระดับแล้วนะฮะ ก็เริ่มบินคงที่แล้วก็ทำการเสิร์ฟอาหารได้นะฮะ ไม่รู้เหมือนกันนะว่ารอบนี้มันจะเกิดอุบัติเหตุหรือเปล่านะ เพราะว่าผมเล่นมาเนี่ยมันมีประมาณ สองสาม รอบนะที่แบบเกิดอุบัติเหตุนะ ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะมีอีเวนต์นั้นไหมนะใน flight นี้ โอเค เรียบร้อย แล้วก็นั่งเช็คผู้โดยสารอีกรอบว่าทุกคนเออนั่งกันดีหรือเปล่า โอเค คนนี้ไม่แล้วหนึ่งก็ ปิดไอ้ขาดไป แล้วก็มีใครมีปัญหาอีก คนนี้มีปัญหาอีก ลงมาลงเอาไงเอาไงอ๋อ tail strike อีกรอบหนึ่งประตูเปิดไปให้ผู้โดยสารลงไปนะฮะ ส่วนเราก็ไม่มีอะไรทำนะฮะ โอเค เช็คดีแล้วกัปตันไปเรียบร้อยนะฮะ โอเคได้มา สี่ร้อยสี่ bucks นะฮะ แล้วก็ทุกคนก็ออกไปเรียบร้อยจบการบินในรอบที่สองของคลิปนี้นะฮะ ก็เขาจะ warp ไหมเขาจะ warp ไหมเขากำลังเดินไปดีๆนะฮะ จังหวะนี้เขาเดินซ้อนกันด้วยนะกัปตันสองคนมาซ้อนกันอยู่ อ้าว <laughs> warp ไปเลย เป็นวันที่การสับคลิปในวันนี้สำหรับแมพ Cabin Crew Simulator นะฮะ ก็ถือว่าเป็นแมพที่ค่อนข้างสนุกพอสมควรเลยนะครับ เป็นการจำลองการเป็นพนักงานสายการบินเลยประมาณนี้นะ ซึ่งก็สามารถเอามาเล่นเพลินๆกันได้นะ แล้วก็สามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะ ก็สามารถเชิญเพื่อนแบบมาบริการลูกค้าด้วยกันได้นะฮะ เพราะว่ามันสามารถเชิญคนอื่นได้นะ แต่ว่าต้องเป็นเครื่องบินที่ เออสูงระดับหนึ่งก่อนนะถึงจะสามารถทำแบบนั้นได้นะ ขอลาไปก่อนนะฮะ ก็กดไลค์สมัครคอมเมนต์เพิ่มใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับแล้วก็สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายฮะ